สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพาทุกท่านปลูกผักเลิน ผักเลินเนี่ยเป็นผักพื้นบ้าน ผักพื้นถิ่นในดินแดนแถบนี้ในเขตภาคเหนือขึ้นไปทางเนี้ยภาคเหนือขึ้นไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูลักษณะของเขาใกล้ๆกันดีกว่านะฮะ อันนี้คือผักเลิน นี่ๆใบสีเขียวๆเป็นไม้ชอบความชื้นชอบให้แช่น้ำแล้วก็หอมกลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะการขยายพันธุ์ผักเลินเนี่ยถือว่าเป็นผักที่ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ เราไปตัดกิ่งไปหักกิ่งมาหรือที่มันเลื้อยมันจะเป็นไม้เลื้อยตามตามดินตามพื้นดินนะฮะแล้วก็ไปเด็ดกิ่งมา แล้วก็มาแช่น้ำนะครับ พอเราแช่น้ำสักประมาณหนึ่งสัปดาห์อ่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะออกรากเลยแหละ เห็นไหมรากเต็มเลยเนี่ยถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มีรากอ่ะแสดงว่าพร้อมแล้วที่จะลงดินคือมันสามารถหาอาหารเองได้ หรือเราจะแช่น้ำไว้งี้ก็ได้นะ ผมว่ามันสามารถปลูกในน้ำได้ปลูกบนบกได้เป็นเป็นพืชแบบคล้ายๆผักขะแยงอะเนาะหอมดอกผักขะแยงทางภาคอีสาน แต่กลิ่นจะไม่ฉุนขนาดนั้นกลิ่นของผักเลินเนี่ยไม่ฉุนเท่าผักขะแยง ไม่ฉุนเท่าอื่นๆ มันจะฉุนแบบหอมอ่อนๆอ่ากลิ่นนะฮะถ้าให้บรรยายกลิ่นเรากินเข้าไปเนี่ยกลิ่นมันจะหอมอ่อนๆแล้วก็แล้วก็ไหลลื่นสงบผ่อนคลาย มีความสุขกลิ่นมันจะประมาณนั้นจะความเป็นไหลลื่นสงบผ่อนคลายแล้วมีความสุขอ่าถ้าบรรยายเป็นความรู้สึกนะครับกลิ่นมันจะฉุนนิดหน่อยฉุนแบบคล้ายๆน้ำหอมคล้ายๆกับคล้ายน้ำหอมอ่ะกลิ่นมันนะฮะดมอีกรอบหนึ่งจะได้บรรยายเป็นภาพได้มันจะออกฉุนหน่อยๆฉุนนิดหน่อยนะฮะหอมแหละอ่ะพูดง่ายหอมหอมละมุนละไมหอมผ่อนคลายหอมคล้ายๆน้ำหอมหอมแบบเหมาะสำหรับกินกับผักทำให้เราเจริญอาหารพอเรากินผักเนี่ยทำให้เรากินข้าวได้อร่อยขึ้นอ่านะฮะอันนี้เฉพาะกลิ่นมันนะส่วนสารที่อยู่ข้างในเนี่ยสารที่ที่อยู่ข้างในเนี่ยในเมื่อมันเป็นผักเลื้อยอ่ามันก็ตระกูลเดียวกับผักขะแยงผักขะแยงก็ให้ลดน้ำหนักเนาะลดน้ำหนักให้ไฟเบอร์กับร่างกายให้วิตามินต่างๆผักสีเขียวนะฮะแสดงว่ามันมีประโยชน์เยอะมากด้วยความที่เราเนี่ยไปเจออะไรใหม่ๆเราก็อยากจะขยายพันธุ์สืบต่อแล้วก็อยากจะแบ่งปัน <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาปลูกผักเลินกันนะปลูกผักเลินกันเราสามารถปลูกผักเลินได้ทั้งแช่ปลูกในแช่น้ำไว้หรือว่าปลูกใส่กระถางแล้วรดน้ำบ่อยๆหรือจะปลูกใส่แบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ถ้ามันมีรากแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราปลูกใส่ในกระถางนะครับนี่เอามาแล้วก็กระถางก็ใช้ดินดำปกติเลยดินดำปกตินี่แหละแล้วก็กดลงไปสำคัญมากๆคือเราต้องให้เขาชื้นอ่ะดินจะต้องชื้นนะฮะแช่น้ำไว้ได้ยิ่งดีนะฮะคนแถบนี้คนแถบภาคเหนือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลายๆชนเผ่าหลายชาติพันธุ์หลายๆอะไรก็ตามแต่เขาจะกินผักเลินกันเป็นลาบกินกับลาบกินกับน้ำพริกเอาไปแกงเอาไปผัดเอาไปต้ม หรือแม้แต่เอาไปประดับอาหารคล้ายๆกับสะระแหน่อะไรเงี้ย แต่ว่ากลิ่นมันจะ มันจะดีกว่า กลิ่นจะดีกว่านะ ในมองผมนะผักเลินเนี่ย เราก็จะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ปลูกแล้วขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ มันเป็นผักพื้นบ้านพื้นถิ่นนะครับผม ของ ดินแดนแถบนี้นะ ผมถ้าใครอยากได้พันธุ์เนี่ย ก็มาเอาได้ ถ้าส่งไปมันน่าจะตาย ส่งไปรษณีย์ เพราะว่า มันค่อนข้าง เป็นพืชน้ำอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกมันชื้น ถ้า ถ้าห่างจากน้ำปั๊บมันก็ ไม่น่ารอดแล้วอ่ะ มันเป็นผักที่ บอบบาง พูดง่ายๆ ต้องการการทะนุถนอม ไม่เหมือนกระบองเพชรนะฮะ มันคือ คือถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องใช้น้ำ ผักพวกนี้ ถ้ามันห่างน้ำปั๊บ แค่ไม่กี่วันอ่ะ มันก็ตายละ เรา เอาไม้เนี่ยแทงลงไปในปักใส่กระถางนะครับ แล้วก็กดมันลงไป มันจะเหนียวมาก มันจะไม่ค่อยหักเลย แปลกมาก ถ้าอย่างอื่นเนี่ยหักโป๊กๆเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเหนียวมากๆ อันนี้ผมแช่น้ำไว้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะ เนี่ย ต้นมันแช่น้ำไว้หนึ่งสัปดาห์ มันออกรากเต็มเลย พอออกรากเสร็จหน้าที่เราก็ต้องหา ที่อยู่ให้เขานะฮะ เขาก็ต้องการที่อยู่ ต้องการกระถาง ต้องการอะไรเงี้ย เขาก็ต้องการความรักเหมือนกันนะจริงๆนะ อ่ะ แล้วก็กดลงไปนะ ผักเริน ผักเริน เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ปลูกก็คือหอมชูนี่แหละนะ จริงแล้วผมทดลองปลูกมาเยอะมาก ทั้งลงดิน ลงดินก็เกิดนะ ผักเลินเนี่ย แต่มีข้อแม้ว่า ชื้น อ่ะ แต่มีข้อแม้ว่าให้เขาชื้นอยู่ตลอด คนแถบนี้เขายิ่งปลูกง่าย ปลูกตาม ลำห้วยตามหนองตามอะไร <laughs> คนแถบแถบนี้นะ เขายิ่งแบบ เอาต้นไหนดี อันนี้รากเยอะมากเลยดูดิ อันนี้รากจะเยอะมากนะฮะ อ่ะกดลงไปหน่อย ขยับมานิดนึงเพราะว่ากระถางเรามันใหญ่ เดี๋ยวถ้าเยอะๆจะลองทำชาดูครับผม ชาผักเลิน ชาผักเลินนะฮะ เคยไปกินพิซซ่าบนดอยผาฮีเขาเอาผักเลินมาประดับหน้า ก็ได้พิซซ่าที่มีกลิ่นหอมพิเศษเฉพาะ ที่ที่บนนู้นนะฮะ เคยไปกินลาบอาข่า ก็จะมีผักเลินเป็นกับแก้ม เป็นผักกับแก้มนะฮะ ลาบอาข่า อยากจะให้ผักพื้นบ้านเราพวกผักพื้นบ้านไทยตรงเนี้ยพวกเราอย่างเงี้ย เป็นมีชื่อเสียงบ้าง แล้วก็ ไม่รู้มองเห็นโซนี่กับบีมีไหมข้างหลัง กำลังหลับกันอยู่ อยู่เป็นเพื่อนเราวันนี้กับการปลูกผักนะครับ ใครอยากได้ก็แวะมาเอาได้นะ อยากจะเพาะพันธุ์ไว้ให้ เพาะพันธุ์ไว้ให้ แต่ถ้าส่งไปรษณีย์ไม่น่ารอด เพราะว่ามันเป็นผัก มันต้องแช่น้ำไปแล้วมันไม่มีอากาศนะ มันไม่น่ารอด ผักเลินเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำแล้วก็ดูแลเขานะฮะ มีรถวิ่งผ่านไปมาตลอดเลย ผมว่ามันยังมีพื้นที่ว่างอยู่ เรามาปลูกอีกไหม เราลองปลูกอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ จะได้เยอะๆ เอาที่มันมีรากแล้วแบบนี้นะฮะ ที่มันมีราก อันนี้เพิ่งแช่ได้ประมาณ สองสาม วัน มันจะมีราก แล้วก็กดลงไป แล้วก็เกลี่ยดินนะฮะ คือหาช่องว่างอ่ะ มันจะได้ไม่แย่งอาหารกัน อันนี้จะมีรากเยอะหน่อย ถ้ามีรากเยอะอย่างนี้ ถ้ามีรากเยอะอย่างนี้นะฮะ มันก็หาอาหารเองได้นะ แล้วก็กดลงไป ใส่ตัวนี้เรา นี่นะฮะ มันไม่หักนะ มันเหนียวมากเลยผักเนี่ย แปลกมาก นี่นะฮะ หลังจากเราปลูกเสร็จเราก็รดน้ำนะฮะ รดน้ำปกติเลย รดให้ชุ่ม พยายามรดน้ำบ่อยๆ ยิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าเขาเป็น เขาชอบน้ำ ผักเลินนี่จะเป็นผักที่ชอบน้ำ เราก็รดให้ชื้นให้ชุ่มนะฮะ ยิ่งบ่อยยิ่งดีนะฮะ ย้ำยิ่งบ่อยยิ่งดี เขาชอบน้ำ โอ้ อันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลย เทเลยนะฮะ เทเลย อ่า เทเลย เขาชอบน้ำ ยิ่งแช่น้ำได้ยิ่งดี ยิ่งชื้นอะไรเงี้ยนะ เขาจะชอบน้ำเป็นพิเศษ ผักเลินอ่ะ โอเคนะฮะ ฝากผักเลินด้วย ผักเลินถ้ามาที่ภาคเหนือของไทยเนี่ย ก็อย่าลืมแวะซื้อแล้วก็ลองชิม แล้วก็ซื้อไปปลูกดู มันเกิดง่ายมากๆ มันมีประโยชน์ มันช่วยผ่อนคลาย มันมีประโยชน์เยอะนะฮะ ผักพื้นบ้านเรา อยากให้หันมาปลูก แล้วก็ดูแลผักพื้นบ้านเรา มันจะชื้นๆ คือชอบน้ำอ่ะ พูดง่ายๆนะฮะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็แนะนำผักพื้นบ้านของไทยเราของภูมิภาคเรานี่แหละนะครับ ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือจดสิทธิบัตรอะไรหรอกนะฮะ ก็ไม่อยากให้จดด้วย <laughs> อยากให้มันคู่กับบ้านเราไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ ผักเลิน ผักเลินครับผม กลิ่นหอมอ่อนๆนะฮะ ไม่เหมือนผักขะแยง แล้วก็หาได้ง่าย วันนี้ก็ลาทุกท่านแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผม สวัสดีครับ